สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งครับ โก้ภาค5 จากเพจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในมุมมองของผม by โก้ภาค5 กับอีกช่องทางหนึ่งนานาสาระ by โก้ภาค5ครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับแฟนผีตื่นจากฝันร้ายหรือยังครับ ที่เมื่อคืนนี้แพ้ยังบอยเบิร์น 2-1 ก็ คือผมไม่ได้ทำคลิปมานานนะ เพราะว่าผมเบื่อผมมีประเด็นกับ เพจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเหมือนจะมีเหตุผลแต่จริงๆโลกสวยและไม่ยอมรับเหตุผลคนอื่น แล้วก็มันเหมือนกับแบบ คือ มันเป็นอะไรที่แบบ ขี้เกียจเถียงกับพวกโลกสวยอะผมรำคาญนะพูดตรงนะ แต่ว่าวันเนี้ยเมื่อโซจาผลงานแม่งชิ้นโบแดงขนาดเนี้ยผมก็ต้องอัด คลิปไว้ให้มันเป็นหลักฐานเป็นประวัติศาสตร์ซะหน่อยนะครับว่า โอเล่คุณน่าโซจามึงก็ทำไปได้นะพูดกันตามตรง ต้องใช้คำว่าทำไปได้ ไอ้ทำไปได้นี่ยังไง คือก่อนเกม ยังบอยเบิร์นเนี่ย เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแมนยูเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มซึ่ง เรียกว่าเหมือนกับปีที่แล้วอ่ะคือมี3ทีมที่สูสีกัน แมนยู อาตาลันตาบียาริว แล้วก็ยังบอยเบิร์นยังบอยเบิร์นเนี่ยมันก็เหมือนบูซักเซเฮียเมื่อปีที่แล้วอ่ะซึ่งเรามี ปารีสแซงต์แชร์แมงมี ไลซิกแล้วก็มีแมนยูอ่ะซึ่งแมนยูเนี่ยก็จะเหนือกว่า2ทีมคือมีโอกาสเข้ารอบสูงแต่ก็ทำตัวเองให้แม่งตกรอบได้ แล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกัน แมนยูไนเต็ดก็สูสีกับบียาริวสูสีกับอาตาลันตาแต่ถ้าเกิดดูชื่อชั้นดูคนเนี่ยยังไงแมนยูมันเป็นเต็งหนึ่งของกลุ่ม โดยเฉพาะกับไอ้ยังบอยเบิร์นเนี่ยยังไงก็ต้องชนะอ่ะ6แต้มเต็มทุกคนในกลุ่มเนี่ยรู้แล้วว่า3ทีมมันสูสีกันแล้วมีอ่อนอยู่หนึ่งไอ้ยังบอยเบิร์นเนี่ยยังไงมึงก็ต้องโดนทั้ง3ทีมอะเย่าเยือนทุกคนต้องเก็บ6แต้มเต็มจากมึงนึกออกไหมคุณนึกออกไหม แต่ก่อนที่มันจะเตะยังบอยเบิร์นมันมีปัญหาแบบนี้ ปัญหาคือ แมนยูเนี่ยมันชนะ3เสมอ1ในพรีเมียร์ลีกนำเป็นจ่าฝูงเหมือนจะดี แต่ผมก็บอกตั้งแต่คลิปกับลีดแล้วว่าเฮ้ยมึงชนะสวยแต่ฟอร์มมึงไม่ดีนะหรือกับวูฟผมก็ด่าแม่งเละเทะเลยว่ามันห่วย แต่แม่งเพจโลกสวยแม่งก็มีปัญหามาเขียนว่าแบบเอ้ยมึงชนะไม่ได้เฮ้ยฟุตบอลมันก็มีเสมอได้นะโว้ยผมไปโพสต์ว่าเฮ้ยคุณไปเขียนแบบนี้มันไม่ถูกแม่งก็มาด่าผมจะแบนไอ้พวกแม่งลูกเพจแม่งก็มาลุมถล่มโอ้ยมึงจะไม่ให้เสมอเลยเหรอบาเยิร์นเขาก็เสมอยูเวนตุสเสมอเรอัลมาดริดเสมอไอ้เหี้ยเมื่อคืนบาเยิร์นชนะ บาซ่า 3-0 ไอ้เหี้ย แล้วในลีกเขาก็ชนะมาตลอดคือเขาลอยลำยังไงก็แชมป์ไอ้เหี้ย คือมึงมาตรฐานมึงกับบาเยนน่ะ กับริวมาดริดอ่ะไอ้เหี้ยแชมป์ลาลีกาปีที่แล้วแล้วก็เป็นไม่ใช่แชมป์ลาลีกาเมื่อ2ปีก่อนแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก3ปีติดเลยไอ้เหี้ยเขาจะเสมอบ้างอะไรบ้างอ่ะมันเข้าใจได้มึงเข้าใจไหม แต่มึงอ่ะทีมมึงซึ่งไม่มีมาตรฐานเหี้ยอะไรเลยแล้วมันก็เล่นห่วยโดยทรงของมันอยู่แล้ว ก็คือบอกว่าเล่นห่วยมันมีปัญหาอะไร ทำไมมึงต้องมาเถียงว่าเฮ้ยเสมอไม่ได้เหรอนู่นนี่นั่น พอแมตช์กับยังบอยเบิร์นมึงจะตอบว่าไงมึงจะมีปัญหาไอ้เหี้ยยังบอยเบิร์นก็มีมือมีตีนเขาก็ชนะกันได้บอลมันไม่ห่างกันนะเดี๋ยวนี้ไม่ห่างพ่อมึงไอ้เหี้ย คือคลิปเนี้ยผมบอกเลยใครรับได้ก็รับไม่ได้รับไม่ได้ก็รับไม่ได้นะคือผมแบบ <laughs> ต้องขออนุญาตเป็นคลิปหยาบคลิปคำหยาบพูดกันแบบนี้เลยดีกว่า เพราะว่า ผมไม่ได้เบื่อโซจานะ ผมพูดตรงๆว่าไอ้ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นผลที่ไม่แปลกใจผมพูดไว้ก่อนเลยวันนี้วันที่16กันยา64ผมบอกเลย โซจามันแพ้ยังบอยเบิร์นน่ะไม่แปลกใจ และในอนาคตถ้ามันอยู่ดีมันจะเสือกไปชนะบียาริวหรือไปชนะอาตาลันต้า 3-0 4-0 คุณก็อย่าแปลกใจ มันเป็นไปได้โซจาเป็นไปได้เล็กๆไม่ใหญ่ๆกูทำอะไรประมาณนี้ คือแบบว่าแมตช์ที่กูไม่หวังนี่เล่นซะดี แมตช์ที่แบบมึงควรจะทำได้อะมึงทำไม่ได้ กลับมาที่ไอ้ยังบอยเบิร์น เริ่มต้นเกมอ่ะมันมาทรงไม่เหมือนจะดี คือมันจัดตัวผู้เล่นอ่ะปกติมันจัดตัวขัดใจผมหมดคือฟานเบอร์เบกมึงก็ไม่ให้โอกาสกลางมึงไม่พอนู่นนี่นั่น แต่นัดเนี้ยมันเหมือนจัดตัว11ตัวแรกเนี่ยผมบอกตรงผมยกนิ้วโป้งให้ เป็นสิ่งดีสิ่งเดียวที่มึงทำในเกมนี้เลยที่มึงทำถูกต้องในเกมนี้เลยคือ11ตัวแรก มึงทำได้ดีมาก คือ1มันให้โอกาสฟานเดอร์เบกมาคู่กับ เฟร็ด โกเป็นเดวิดเดเคอาร์ แบ็กซ้ายลุคชอเซนเตอร์ฮาร์ฟแม็กควายยืนเซนเตอร์อีกคนนึงมึงจะเอาลินเดเลิฟ มาแทนวารานอ่ะอันนี้ไม่แปลกใจเอาให้ลงได้เพราะว่ามันเจอยังบอยเบิร์นมันอ่อนแถมไอ้ลินเดเลิฟอ่ะมันเคยเป็นเซนเตอร์ฮาร์ฟตัวหลักมาก่อนอ่ะให้เกียรติมันให้มันได้เล่นบ้างอ่ะแบ็คขวาวานบิซาก้าไม่มีปัญหากองกลางอ่ะให้โอกาสฟานเดอร์เบกสตาร์ตตัวจริงนี่โอเคเซอร์ไพรส์นึกว่ามึงจะใจร้ายกับเขาโอเคมึงใจดี มีเฟร็ด กองหน้าโอ้โหแม่งน้ำตาแทบไหลซานโชเพิ่งจะได้ลงตัวจริงเป็นปีกขวานัดแรกซึ่งผมอ่ะบอกกับเพื่อนแล้วว่าเฮ้ยซานโชเราอย่าเพิ่งไปด่ามันโอกาสมันยังน้อยและเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากสั้นๆว่าทำไมซานโชมันยังไม่เปี้ยงกับแมนยูโอเคโซจาแม่งฉลาดอันนี้ผมยอมรับมึงเอาเข้าไปเล่นซ้ายอ่ะมึงสลับให้เขามาเล่นขวาเต็มๆสลับกับกรีนวูดเพราะจริงๆแล้วมันเป็นตำแหน่งของซานโชซึ่งมันควรจะเล่นปีกขวาสลับกับกรีนวูดแต่บังเอิญว่ากรีนวูดฟอร์มแม่งมันดีเกินไปไอ้ซานโชมันเล่นขวาไม่ได้เพราะทางซ้ายเรามีเยอะมีทั้งป็อกบามีทั้ง มาคัสแรดฟอร์ด มีทั้งอองโตนี่มัสซิยาวซึ่งเล่นได้มันเยอะดังนั้นอ่ะกินไอซานโชมึงไปเล่นขวาเถอะสลับกับกรีนวูดก็แล้วกัน จัดตัวมาให้ดีป๊อกบาเล่นซ้ายผมก็ชอบเพราะว่าผมเคยบอกแล้วป๊อกบามันเล่นกลางและกลางแม่งรั่ว เพราะว่าแม่งไอ้เหี้ยกับวูฟกับเซาท์แฮมป์ตัน กับนิวคาสเซิลนี่คือแบบโอ้โหเซนเตอร์ฮาล์ฟรับเละอ่ะพุ่งตรงนะทั้งวารานทั้งแม็กควายเลยรับเละ พุ่งตรง เพราะกลางมันรั่วเพราะว่ามาติดกับป๊อกบามันไม่เอาเลยเกมรับอ่ะไอ้มาติดนี่คือสังขารไม่ไหวป๊อกบานี่คือมันไม่ถนัดคุณอย่าลืมว่า2 นัด4 แอสซิสต์ต้นฤดูกาลมันมาจากกองหน้าตัวขวา ป๊อกบามันต้องดันสูงแม้กระทั่งแมตช์กับนิวคาสเซิลที่มันส่งให้บูโน่มันก็คือมันต้องไปอยู่สูงคือมันต้องไปเล่นเป็นตัวฟรีอ่ะผมบอกเลยนะตัวแทนสลับกับบรูโน่เนี่ยมันไม่ใช่ ฟานเดอร์เบกมันจะไม่เข้าระบบโฟจาถ้าวันไหนบรูโน่พัก ป๊อกบามันต้องไปเล่นแทนไปเล่นกองหน้าตัวไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกไปเลยคือมึงอยู่ตรงไหนก็ได้ที่มันอยู่บนบนน่ะมึงไม่ต้องมาเกี่ยวกับกองกลางตัวรับ2ตัวมึงดีหมดแหละตัวบนผมบอกเลยป๊อกบาเนี่ยดีหมดแหละเล่นข้างบนหน้าเป้าก็ได้เล่นเหี้ยอะไรก็ได้พูดง่ายๆข้างบนน่ะที่ไม่ต้องเกี่ยวกับกองกลางไม่ต้องเกี่ยวกับเกมรับอ่ะ เล่นได้หมดแหละ ซึ่งมันจัด11ตัวเหมือนจะดีแล้วก็เปิดตัวมาแผนมึงไม่ได้ดีผมเคยบอกแล้วไอ้เหี้ยโซจาเนี่ยแผนมันไม่มีเหี้ยอะไรนักเตะแบกล้วนๆผมก็เคยมาทำคลิปแล้วคุณก็ไปดูก็ได้ผมไม่ใช่เพื่อนโซจาเก่งหรือนักเตะเก่งผมก็เคยไปทำคลิปให้ดูแล้วว่าโซจาแบกหรือนักเตะแบก ไอ้ฤดูกาลก่อนหน้านู้นผมก็บอกแล้วที่มันดีขึ้นมาก็คือบูโน่มันมาถูกไหม บูโน่มันแบกมันจะจ่ายมันยิงแต่ก็ไม่ใช่ว่าโซจามันไม่ทำอะไรแต่ว่า มันไม่ได้ช่วยเยอะขนาดที่พวกมึงอวยกันน่ะนักเตะมันเยอะขนาดนั้นมันแบบนักเตะมัน 60-70% น่ะโค้ชมันสัก 30-40% น่ะมันน้อยอ่ะทีมอื่นเขาโค้ชแม่ง 70-80% เงี้ย นักเตะ 20-30 อะไรเงี้ย คือเข้าใจไหมอัตราส่วนมันไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่ามันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแต่ว่ามันไม่ได้เก่งขนาดที่พวกมึงอวยกัน มันมีจุดบกพร่องเยอะ แต่นักเตะมันแบกนักเตะมึงอะดีโดยเฉพาะปีเนี้ยซื้อมาดีซื้อวารานซื้อซานโชซื้อโรนัลโดมาแม่งโคตรดี แต่ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าทำไมไอ้เหี้ยแมนยูมึงก็ยังโง่กับมึงเกือบจะ10เต็ม10 100เต็ม100อยู่แล้วคะแนน ไอ้การแบบ ซื้อขายตัวนึกออกไหมมันมีปัญหาแต่ซื้อขายตัวนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราได้คีแลนทิปเปียมาก็ไม่ต้องใช้วันบิซาก้าผมบอกเลยพรีเมียร์ลีก4นัดที่ผ่านมาลีดวูฟ เซาท์แฮมป์ตันนิวคาสเซิลไอ้เหี้ยวันบิซาก้าเล่นห่วยหมดเลยไม่ใช่ว่ามันโดนใบแดงแล้วผมมาด่านะคุณไปฟังคลิปเก่าผมก็ด่าแล้วผมก็คุยกับเพื่อนมาก่อนแล้วว่าเฮ้ยวันบิซาก้าปีนี้แม่งแปลกๆแม่งเล่นไม่ดีคือลุกอะมึงลุกไม่ได้อยู่แล้วลุกมึงอะไม่ได้พัฒนาอยู่แล้วแต่เกมรับที่มึงเคยดีอะ แม่งกลับหลุดรั่วๆโดยเฉพาะครึ่งแรกของทุกเกมคุณไปสังเกตในพรีเมียร์ลีกอะ ครึ่งแรกของทุกเกมไอ้เหี้ยวันบิซาก้าแม่งเล่นห่วยคือลุกเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วรับเนี่ยรั่วอีกต่างหากรั่วกว่าเดิมรั่วกว่าปกติของมึง คืองงเลยอ่ะคือแบบเฮ้ยอะไรทำไมมึงดีมึงห่วยแบบนี้ แล้วแม่ง ก็มาฝีแตกคือนัดเนี่ยฝีแตกหมดเลยคือฝีแตกหมดเลยคือมึงไม่ต้องแปลกใจเลยหนึ่ง วานบิซาก้าฟอร์มห่วยมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่เปิดฤดูกาลมึงไม่เคยฟอร์มมึงแม่งไม่ดีเลย สองคือโซจารูปเกมมึงไม่ดีเลย ยกเว้นชนะลีดซึ่งผมก็เคย พูดไปแล้วว่ามึงชนะนะแค่บอลมันเข้าทางบอลแบบลีดอ่ะมันเข้าตีนแมนยู ถ้ามันเล่นแบบนี้กี่ปีกี่ชาติมันก็แพ้แมนยูเพราะบอลมันเข้าตีน ผมบอกว่าชนะ 4-1 อะไร 5-1 อะไรอย่าเพิ่งไปดีใจแล้วเป็นไงก็มาเสมอเซาท์แฮมป์ตันชนะวูฟกับนิวคาสเซิลคุณก็เห็นอยู่ วูฟอ่ะมันยิงไม่เข้าแมนยูเองถ้ายิงเข้าแมนยูแพ้ไปแล้ว และแมนยูถ้าไม่ได้ลูกกรีนวูดลูกนั้นก็ไม่เข้าเข้าใจไหม แล้วกับนิวคาสเซิลคุณก็เห็นถ้าโดไม่ยิง2ลูกนั้นแล้วนิวคาสเซิลมันยิงนำแมนยูได้ 1-0 เนี่ยมันก็เหมือนกับยังบอยเบิร์นเนี่ยมึงก็ยิงเขาไม่ได้เพราะรูปเกมมึงสู้เขาไม่ได้คือตัวผู้เล่นน่ะดีแต่รูปเกมมันซื้อไม่ได้ แล้วก่อนเกมที่ผมเป็นโคตรตลกเลยผมจะบอกให้ผมโคตรตลกเลยคืออะไรรู้ไหม ไอ้เหี้ยเพจอวยแมนยูอาจารย์อวยอ่ะอาจารย์อวยปีศาจแดงเนี่ย แม่ง คือเป็นคนที่ไม่รู้หีรู้แตดอะไรเลยอ่ะถ้าคนดูบอลมาแล้วฟังมันพูดจะรู้เลยไม่รู้หีรู้แตดที่อะไรเลยแต่แบบคนแม่งก็ชอบอ่ะเพราะมึงแบบอวยสุดทางอ่ะจนคนเขาแบบมันก็ มีแฟนของเขานึกออกไหมมาอวยสุดทางอ่ะแล้วก็แบบมานั่งเขียนวิเคราะห์แท็กติกแมนยูเป็นแล้วคนก็มาชื่นชมว่าโอ้โหไม่ไอ้เหี้ยโซจาแบบขนาดนี้ขนาดนี้ต่อบอลกันแบบนี้ ไอ้เหี้ยบอลมันชนะมึงเอาแบบเอาภาพมาจับเป็นจุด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 ไอ้อย่างนี้มันก็ดีสิไอ้เหี้ย นักเตะมันทำมันไม่ได้โค้ชทำคือผมบอกเลยว่าผมดูมาผมไม่ได้ว่าถ้าโซจามันทำดีมันก็คือดีแต่ 4-5 ที่ผ่านมามันดูมันการทำอ่ะ การทำผู้เล่นการยิงประตูอะไรมันไม่เหมือนกับซ้อมมันไม่เหมือนกับ เชลซีมันไม่เหมือนกับลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นระบบอะคือเราดูก็รู้ว่าไอ้เหี้ยได้โค้ชทำมาโค้ชเซตระบบมานะเว้ยอย่างเชลซีอะเขาทำเขาเล่นแล้วก็ดูออกว่าเอ้ยโค้ชมันเซตมานะเนี่ยคือคนมันก็ดูเป็นน่ะดูบอลมา30ปีอะ มันไม่ใช่ว่าเอ้ยมึงไม่ใช่โค้ชไอ้เหี้ยไม่ใช่โค้ชเหี้ยอะไรของมึง คือกูไม่ใช่เชฟแต่กูบอกได้ว่าอาหารอร่อยไม่อร่อยเข้าใจไหมไอ้เหี้ย เสร็จ ถึงไหนอะด่าเยอะจนลืมก็คือ แม่มึงจัดตัวมาดีโรนัลโดยิงให้มึงก่อนนาทีที่12หรือว่า20กว่าสักอย่าง12จะ13มั้งถ้าจำไม่ผิดมึงนำก่อนกับยังบอยเบิร์นทีมห่วยอะไรนี่คือแบบ คือยังไงมึงก็ชนะดูคือแบบดูยังไงก็คือชนะ แต่มึงแม่งไอ้เหี้ยวาบิซาก้าแม่งก็ฝีแตกคือแม่งไปทำแบบแต่มึงเข้าใจไหมว่า10คน10คนแมนยูกับยังบอยเบิร์นคือถ้าคนดูบอลแล้วเราฟังคอมเมนต์เราจะเห็นเลยว่าเชลซี10คนกับลิเวอร์พูล แมนซิตี้10คนอะไรคือเราจะเคยเห็นทีมใหญ่ที่เขาเล่น10คน แล้วถ้าเกิดเขาเจอทีม ที่มีคุณภาพเท่าๆกันเหมือนเชลซีเจอลิเวอร์พูลเขาก็จะมีระบบในการอุด คือ10คนเนี่ยมันอาจโอกาสชนะเขายาก แต่ถ้ามันอุดดีๆตั้งระบบจ่ายบอลกันไปจ่ายบอลกันมามันก็พอโต้ได้แต่มันจะขาดแค่ตัวรุก เหมือนที่มึงโดนใบแดงอ่ะมึงก็เอา ตัวรุกออก1ตัวกองหน้าก็เหลือตัวเดียวแล้วก็มาเป็นกองกลางอะไรอย่างเงี้ยหน้ามึงจาก3ก็เหลือ2อะไรเงี้ยคือมึงอาจจะไม่ได้ประตูเพิ่มแต่มึงก็ไม่ต้องลนขนาดนั้นนึกออกไหม คือผม ก็ไม่เข้าใจอ่ะคือการเปลี่ยนตัวบางคนก็บอกว่าเก่งเก่งหลังเกมคือเปลี่ยนซานโชอ่ะ มันก็ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดแต่ถามว่ามึงคิดเหนือถ้ามึงคิด คือตามสไตล์ถ้าเราจะต้องโต้กลับใช่ไหมถ้าเราคิดว่าเราจะต้องโต้กลับ มี10คนแล้วจะต้องโต้กลับรับแล้วโต้กลับเป็นหลักบอลนำด้วยมึงก็ต้องมีตัวเร็วๆแต่โรนัลโดเนี่ยไม่เร็ว ซานโชเนี่ยเร็ว ป็อกบาไม่เร็ว มึงเลือกเอาซานโชออกแล้วมึงจะเหลือไคโต้เหลือโดซึ่งไม่เร็วเขารอชาร์จ บูโน่ก็ไม่เร็วป็อกบาไม่เร็วผมเนี่ยเดาออกเลยว่าทำไม มึงถึงไม่เอา ป็อกบาหรือฟานเดอร์เบกออก ก็คือหนึ่งมึงคิดว่าไอ้เหี้ยฟานเดอร์เบกแม่งเพิ่งได้ลงเว้ยนัดแรกสงสารมันคือบทมึงจะใจร้ายมึงก็ใจร้ายชิบหายเลยบทมึงจะใจดีมึงก็จะเก็บเขาไว้ทำไมอีก10กว่านาทีเป็นผมนะมึงเอาฟานเดอร์เบกออกแล้วเอา ป๊อกบาลงมาถ้ามึงจะเก็บป๊อกบานะแต่ถ้ามึงจะทำให้มันถูกต้องนะมึงเอาป๊อกบาออก แล้วมึงก็ใช้ซานโชกับโรนัลโดเพราะว่าถ้ามึงจะโต้กลับเนี่ยบูโน่มันจ่ายให้ได้ มึงไม่ต้องมีป๊อกบาอีกตัวเสียเวลา ถ้ามึงอยากเก็บฟานเดอร์เบกเอาไว้อะ คือพูดง่ายโจทย์มึงต้องมีตัวเร็วเอาไว้โต้อะ2ตัวแดนหน้าแล้วก็ให้เปิดบอลหรือว่าให้วิ่งโต้เอา ถ้ามึงไม่เอาป๊อกบาออกมึงก็ต้องเอาฟานเดอร์เบกออกเพราะฟานเดอร์เบกมันเล่นไม่ดีนัดเนี้ย คือไม่ใช่เล่นไม่ดีแต่คือมันแบบ มันช่วยประโยชน์ทำประโยชน์อะไรไม่ได้อะพูดง่ายๆอะคือจังหวะมึงมีโอกาสได้ลองละ โอกาสมึงคือจะได้ลงตัวจริงแล้วแต่มึงซวยนึกออกไหมต้องออกก็ไม่เอาออกฝืนเอาซานโชออกเก็บป๊อกบากับฟานเดอร์เบกเอาไว้ พอครึ่งหลังปุ๊บแม่ง ตุ๊ดแตก คือผมเขียนมาไม่พูดมาไม่ต้องกี่คลิปแล้วว่าโซจาเนี่ยแม่งตุ๊ดคือมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันตุ๊ดอ่ะตุ๊ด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 อ่ะ แล้วคนก็ชมว่าแม่งเก่งเจ้าแท็กติกอะไรมึงเอามาจากไหนวะมึงดูบอลคู่เดียวกูเปล่าวะเนี้ย มันไม่เคยเป็นเจ้าแท็กติกมันไม่เคยเป็นยอดโค้ชเหี้ยอะไรเลยในสายตาผมพูดตรงๆนะ คือมันเป็นโค้ชตุ๊ดๆคนหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆแค่นั้นเอง โค้ชตุ๊ดๆที่บริหาร ความสัมพันธ์กับนักเตะกับความสำคัญบอร์ดบริหารได้ดีเหมือนนักการเมืองอ่ะมึงไม่ใช่เป็นผู้บริหารที่เก่งแต่มึงเป็นนักการเมืองได้เก่งคือมึงประสานผลประโยชน์ได้อ่ะตำแหน่งมึงก็เลยเลื่อนอ่ะตำแหน่งก็เลยแข็งแรงอ่ะเหมือนข้าราชการอ่ะ บางครั้งคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงมันไม่ใช่เป็นคนที่เก่งที่สุดแต่มันเป็นคนที่นายอาจจะรักที่สุดหรือว่าอาจจะประสานผลประโยชน์ได้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้โซจาก็เหมือนกัน นักเตะ happy บอร์ด happy แฟนบอลบางส่วน happy เพราะแม่งโดนเพจอวยกล่อมเยอะฟังเพจอวยเยอะก็ happy แต่จริงๆแล้วมันไม่มีฝีมือฝีมือมันไม่ได้ดีขนาดนั้นฝีมือมันไม่ได้ขนาดพาทีมเป็นแชมป์ คือพอมันตุ๊ดแตกคุณเข้าใจไหมตุ๊ดแตกแม่งแทนที่มึงยังบอยเบิร์นอะด้วยความเคารพ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดูถูกนะครับยังบอยเบิร์นผมขอร้องผมไม่ได้ดูถูกยังบอยเบิร์นแต่ชื่อ แม่งอ่านยังอ่านไม่ออกเลยเฮียแล้วโค้ชคือเดวิดบาร์เนอร์ก็คือ ทำฮัดเดอร์ฟิลด์ตกชั้นมาหรือเปล่าทำทีมพรีเมียร์ลีกสักทีมนึงอะตกชั้นมาพูดง่ายๆอะโดนไล่ออกอะแชมเปี้ยนชิพก็โดนไล่ออกพูดตรง แล้วเห็นได้ข่าวว่าไปทำชาเก้มาก็โดนไล่ออกเหมือนกัน คือห่วยอะพูดง่ายๆโค้ชก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายพูดกันตามตรง ทั้งนักเตะทั้งโค้ชยังบอยเบิร์นไม่มีอะไรเลย แต่ที่ไม่มีอะไรยิ่งกว่าคือโซจา คือห่วย แล้วมึงก็กลับมาเล่นแผนซึ่งแบบ ไม่มีใครในโลก เขาทำกันเอาพูดง่ายๆแม้กระทั่งกูหรือแม้กระทั่งแฟนบอลอะไรทั้งโลกอะแมนยูทั้งโลกผมเชื่อว่าเกิน 50% 60% อะ ถ้าได้คุมแมนยูอะ แล้วนำยังบอยเบิร์น 1-0 ในครึ่งแรกเหลือ10คนไม่มีใครเล่นหลัง3 คือมึงไม่ใช่ทูเคิลมึงไม่ได้เล่นหลัง3มาตลอดมึงไม่ใช่ว่า3บ้าง4บ้างอะไรเหมือนคอนเต้เหมือนทูเคิลซึ่งมันเล่นเก่ง แต่มึงไม่เคยเล่นหลัง3เลยมึงเล่นหลัง4มาตลอด แล้วในอดีตคลิปตั้งแต่กูทำมาแต่รู้จักมึงมาใน2 ปีเนี่ย กูก็พูดไปไม่รู้จะกี่คลิปแล้วว่ามึงอย่าเล่นหลัง3มึงอย่าเล่นอุดนะ มึงอย่าอุด เพราะมึงอุดไม่เคยได้ผล มึงอุดทีไรมึงโดนทุกที มึงอุดกับเอเวอร์ตันมึงก็โดนปีที่แล้วมึงอุดกับเชฟฟิลด์มึงก็โดน มึงอย่าอุดมึงต้องบุก โต้กลับ แล้วมึงอย่าเล่นหลังสาม หลังสามนี่คือมึงแพ้ตลอด คุณเข้าใจไหมด่าจนเสียงแหบแล้วเนี่ย แต่มึงก็กลับไปเล่นหลังสามอีกทั้งที่มึงอ่ะ เจอยังบอยเบิร์น แล้วมึงก็เหลือแค่10คนไม่เหลือ9คนมึงจะอุดที่อะไรนักหนามึงก็หน้าห้อยน้อยหน่อยก็เลียงโต้ไปได้บ้างไม่ได้บ้างลุ้นบ้าง ไอ้เหี้ยนิวคาสเซิลเจอมึงอ่ะเขายังใช้ซีแมงแม็กซีแมงกับอาร์เมรอน2ตัวเลยเขายังปวดมึงได้เลยมึงก็ทิ้งโรนัลโดกับซานโชไว้2ตัว หรือถ้ามึงเปลี่ยนซานโชออกแล้วมึงเปลี่ยนฟันเดอร์เบกออกใช่ไหม มึงก็เอาลินการ์ดลงไปคู่กับโด หรือไม่ก็เอามักซิยานลงไปก็ได้อาโต้อย่างเงี้ยแต่คือมึงทำเปลี่ยนอะไรพูดง่ายเมื่อวานมึงทำผิดหมดเลย แล้วมึงผิดเกมสำคัญ ใครจะมาเถียงว่ามันบังเอิญเป็นไงไอ้เหี้ยที่มึงแบนกูไอ้เหี้ยมึงจะไม่ให้แมนยูชนะเลยเหรอจะไม่ทีมอื่นเขาเสมอเลยเหรอเป็นไงตอนเสมอซอแทมตัน ไอ้ควายโค้ชมึงห่วยก็คือห่วยมึงยอมรับสิสถิติออกมา BBC ออกมาสถิติอะไรรู้ไหมโซจาคุมแชมเปี้ยนลีก11 นัดแพ้7ไอ้เหี้ยคือแปลว่าอะไร คือแปลว่ามึงห่วยไง เพราะว่าอะไรเพราะว่าแชมเปี้ยนลีกอะความเข้มข้นมันสูง ทุกคนก็รู้ทุกคนทำไมคนโค้ชถึงชอบดูแชมเปี้ยนลีกเพราะมันโอ้โหมันเข้มข้นสูงมึงต้องละเอียดนะกว่ามึงจะเป็นแชมป์กว่ามึงแต่ละแต้มเขาเป็นแชมป์ของแต่ละแชมป์เป็นรองแชมป์ top 4 top 3ของแต่ละลีกเขามาเขาหัวกะทิมาทั้งนั้น ไม่นับยังบอยเบิร์นนะ มึงต้องละเอียดมึงต้องเป็นโค้ชที่มีความสามารถจริงๆแต่เนี่ยคือมันพิสูจน์ไงว่ามึงอะไม่มีความสามารถ ผมก็บอกแล้วโค้ชเหี้ยอะไรไม่ว่าแม่งจะห่วยขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นยังบอยเบิร์นไม่ว่ามึงจะเป็น อะไรก็ตามอ่ะมึงเล่น2นัดต้องการ1แต้มเพื่อให้เข้ารอบอ่ะมึงทำไม่ได้ มึงตัดสินใจทั้ง2พลาดผิดหมดเลย ยูฟ่ารอบรองเจอเซบีย่ามึงก็ตุ๊ด แล้วก็แพ้ รอบชิงกับบียาริวแทนที่มึงจะบุก มึงก็เล่นรอดวลจุดโทษมึงก็โต๊ด ยังบอยเบิร์นมึงเหลือ10คนแต่มึงนำเข้า 1-0 อีกฝั่งเป็นยังบอยเบิร์นมึงก็เปลี่ยนตัวเล่นหลัง3มึงก็โต๊ด โดนตีเสมอ 1-1 แทนที่จะเปลี่ยนตัวมาบุกสู้มึงก็อุดต่อจะเอา1แต้มไอ้ตุ๊ด กูจะบอกไงกับมึงเนี่ยมันไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรหรอกเกมเนี่ย คือโอเคลินการ์ดอาจจะทำพลาดวานบิซาก้าอาจจะทำพลาดแต่เนี่ยมันเป็นโจทย์ของโค้ชที่จะพิสูจน์ ซึ่งมันไม่ได้โจทย์ยาก มันไม่ใช่ว่าบาเยิร์นมิวนิกนำแมนยู 1-0 จนถึงนาทีที่ 90 แล้วจะให้พลิกมาชนะ 2-1 ไอ้เหี้ยมึงเหลือแค่10คน มึงเป็นแมนยูคู่ต่อสู้คือยังบอยเบิร์นเหลือครึ่งหลัง45 นาที มึงจะทำยังไงเพื่อให้มึงมีแต้มกลับบ้าน3แต้มกลับบ้าน มึงคิดว่าเป๊ปเขาจะทำยังไง ซาน ทูเคิลเขาจะทำยังไง จอเก้นคอปเขาจะทำยังไงเขาจะเปลี่ยนจากหลัง4เป็นหลัง3ไหม แค่นี้ กลับไปคิดดูผมบอกเลยคลิปเนี้ยด่าล้วนๆ ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งสิ้น ขออนุญาตขอระบายแล้วเดี๋ยวเหตุและผลรายละเอียดเป็นข้อเป็นข้อจะทำเป็นคลิปสั้นๆให้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ